สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่เล็กๆ ของเสียงนี้ พื้นที่ที่อยากให้คุณวางทุกความเหนื่อยลงสักพัก แล้วให้หัวใจได้พักหายใจ วันนี้เราอยากคุยกันเรื่อง วันที่เหนื่อยแต่ต้องเดินต่อ เพราะเชื่อไหมคะ บางครั้งชีวิตก็ไม่ใจดีกับเราทุกวัน เราพยายามมากแค่ไหน สิ่งดีๆ ก็ยังไม่มาหา และบางวันแค่ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกเหมือนแพ้ไปทั้งวันแล้ว แต่ขอให้คุณฟังเสียงนี้จนจบนะคะ เพราะเราอยากให้คุณรู้ว่า คุณยังมีค่า และคุณยังมีพลัง แม้วันนี้จะไม่เห็นมันก็ตาม ชีวิตไม่ได้มีแต่วันที่สดใสเสมอ บางวันมันก็เทาๆ มืดๆ เหมือนฟ้าหลังฝนที่ยังไม่ยอมเปิด แต่รู้ไหมคะ ฝนทุกเม็ดมันมีหน้าที่ของมัน มันล้างฝุ่นออกจากหัวใจเรา เพื่อให้เห็นท้องฟ้าใหม่ชัดขึ้นอีกครั้ง หลายคนอาจกำลังคิดว่าทำไมฉันต้องเหนื่อยอยู่คนเดียว แต่คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนก็เคยอยู่ตรงจุดที่คุณยืนอยู่ เคยร้องไห้ เคยท้อ เคยรู้สึกหมดค่า แต่สิ่งที่ทำให้เขาไปต่อได้ คือเขาไม่ยอมให้ความเหนื่อยชนะความหวัง บางทีสิ่งดีๆ ไม่ได้หายไปไหน มันแค่รอจังหวะที่เราพร้อมจะมองเห็นมันอีกครั้ง และในวันที่คุณรู้สึกว่าไม่มีอะไรดีเลย ขอให้เชื่อไว้ก่อนว่า อย่างน้อยคุณยังมีโอกาสเริ่มใหม่เสมอ ลองหลับตาแล้วถามตัวเองดูว่า สิ่งที่ฉันทำอยู่ตอนนี้ มันสะท้อนคนที่ฉันอยากเป็นไหม ถ้ายังไม่ใช่ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะชีวิตไม่จำเป็นต้องถูกต้องทุกตอน แค่กล้าที่จะเริ่มเขียนตอนต่อไป ด้วยหัวใจของเราเองก็พอ ทุกความพยายามของคุณไม่เคยไร้ค่า ทุกหยดน้ำตามันกำลังรดเมล็ดเล็ก ๆ แห่งการเติบโต วันหนึ่งคุณจะขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ในวันนี้ ก่อนเราจะจากกันในตอนนี้ อยากให้คุณพูดกับตัวเองเบาๆว่า ฉันเหนื่อยได้ แต่ฉันจะไม่หยุด ฉันล้มได้ แต่ฉันจะไม่เลิกเดิน ฉันอาจยังไม่ถึงจุดหมาย แต่ฉันกำลังไปอยู่บนทางของฉัน เพราะชีวิตไม่ได้ต้องรีบชนะใคร แต่คือการอยู่ให้ได้ แม้ในวันที่ไม่มีใครยืนอยู่ข้างเรา วันนี้คุณอาจไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง แต่ขอให้รู้ว่า คุณยังมีค่าในสายตาของใครบางคนเสมอ และในวันใดที่คุณรู้สึกอ่อนแรง อย่าลืมกลับมาฟังเสียงนี้อีกครั้งนะ เสียงนี้จะอยู่ตรงนี้เสมอ เพื่อบอกกับคุณว่า คุณเก่งมากแล้วจริงๆ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในตอนนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า อย่าลืมยิ้มให้ตัวเองบ้างนะคะ